สำบายดีพี่น้องอีกที่ทุกท่านทุกหม่องสมบอนก็ช่องสดจอยคือเก่าพี่น้องอ้าวก็ตาเพิ่นสิห้ำหัวซะพี่น้อง อากาศดีดีจังอยู่ทางไฮ่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง
ก็มาว่า
แม่นน้อยจะเสียปากพี่น้อง
สวัสดีปะลุง นี่มา
ปั่นข้าวมื้อนี้
รถเขาเจ้ามาหรือบ่
อย่างแล้วจะพามาเต้นนี่เอาเพิ่นใช้ตาเอาเพิ่นให้เพิ่นให้พอตาบ่ได้มายากลูกว่าซั่นเออ
บ่พ่อกับซ่อง
แม่บ่อยู่เอาเอาลูกแต่มาทางทางลุงอะตายอยู่บ่ได้ว่าใช้ต่อนะ
ไม่เข้าใจ เอาออกยังกับมัดเซ
ฮะ
เอานี่นะมัด
มัดประดับ มัดประดับซอยผู้จังกู้
เอาหน่วยแล้วมามัดเข่าได้นี่
เอาก็มัดแต่ว่านี่นะ
เอาก็มัดเขาเฮ้ย
ฮะ
ว่ายังใส่เจ้า
มาใช้เพิ่งบ่แม่นติ
ไอ้เจ้าโทรไปหาบ่จังหวะ
แม่นเอาเสียงเข้าไปพี่น้องพวกหัวหน้าเฮาหิวพี่น้องหัวหน้าเฮาหิวหมูบ่ล่ะพ่อ
โอ้ยพี่น้องบ่เห็นแล้วไกลเราก็ดี
บ่เห็นได้ผู้ผู้
ขึ้นไปหา
โพ้น
ยังบ่ได้เกี่ยวเข่าเลยบ่น้องอ่อน
เอาว่าเกี่ยวเริ่มเกี่ยวแล้วเกี่ยวก่อนหมู่นะหันอีก
บ่
ฝนตกก็เลยพากัน
แล้วให้คอยแล้วก็ก่อนสิไปซอยเออ
แห้งเขาอ่ะ
บ่
อ้าว
นี่นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าถ้า
ยินว่าเบิดพ้นมานี่
เบิดฝนแล้วลมเลย
แล้วน่าได้ยินเขาจะว่า
ตกตัว
รถรถปั่นเขาปั่นเลยเดี๋ยวนี้ เออจริงนะ อืม
รอพี่น้องรอปั่นข้าวพี่น้องข้าวพอสิแห้วซานเอาจะพร้อมดีใจว่าซั่นเจ๊ดำไปไสวะว่าฉีดยาบ่
ดีนะ
ฉีดยาว่ามาขึ้นเจ็บเบิดคืนอู้ตายเลยว่ะ
ต่อไปเลยเลย
เซคบคากูซะเบิ่งเบิ่ง
โทรไปว่าอีกล้านหนึงเป็นชั่วโมง
โอ้กูบ่คักบ่ได้ปั่นดอกให้เขาหยุดแล้วขนาดนี้เออ
หยุดเลย
อ้าวเพิ่นสิมา
วันมาแล้วก็เลิกปั่น
มาปั่นบ่ ฮะ
มาหิงปัน
อืมพี่น้องเขายังงึ้งเนาะผู้ซุปทองพี่น้อง
บอมีกาลูกเมื่อบ้านนะหว่าเบิดอืมนั่งไปเอา
เออบ่มีก็บ้านว่าบ่
บ้านนี่มีคนดูเพื่อน
เพิ่นบ่มีเพิ่นก็ไปของเพิ่นเนาะพี่น้อง
นี่ตาก็ลงบ่แม่ลงเบิดเพราะว่าเป็นอ้ายของ
เอ่อสิตำคืนนี่บ่
คืนนี้เขาจะพาไปโรงหมอปากซอง
อืม อยู่มันนาวาพี่น้อง
พอเลยเฮ้ย
ลาเลยพี่น้องขอบใจสุขุมคนที่เข้ามา
ติดตามช่องสาว จ่อยเด้อพี่น้องเด้อ
สบาย
ลูกคลิปเมื่อวานบ่ได้เขียนสีคลิปจากหัวเลย
เปิดมันใสมันพี่น้องเอ้ยมาดูมาบ่ได้เวียกได้งานยัง
ไปและจ้า
มาเลยโอ้ย
ไปหูให้พ่อไหม
ฮะ
ไปหูให้พ่อ
ป้ามาพี่น้องบ่รู้ฮะ มาจะแดมบ่นะ
น้องอ้อนคนติดตามได้เท่าไหร่เลย
ก็เลาะป่า
โอ้
ฝากติดตามช่องน้องอ้อนด้วยเด้อ
ป้ากอยลอยไป
ขอบคุณ
อย่าลืมกลับไปกดติดตามพี่น้องช่องน้องออน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
เซโอ้ยมา
เช้าแก่นเพิ่นว่า วันนี้มาลุยเดียวเลย มาเฮาก็จอบกันบนข่าวสิมุนตื่มไปแล้ว
เซ มาดำนะ มาเสดำพี่น้อง ข้าจะเข้าไปอยู่
สีดำนะบ่
แมน
เพิ่นก็สิปั่นคือกันมื้อนี้
บ่แน่ปรับถ้าพร้อมกันที่
ตีห้าสิบปันก่อน
บ่ก็ห้องคือบ่แจ้งว่ะ มุนบ่คักๆบ่อ่ะ
เอาละวิ
อีเผือก
กล้องบ่มีคุณภาพมันก็บ่แจ้งแล้วไปอะนะ
โอ้ ตัวนำหนดกันเขา
บ่โม โพสิมาพี่น้องอันนี้เขาว่า
ไปว่านะเพิ่นสิมานะ
สะออนบอกว่า
ต้องออนว่า บ้านเอาเขา
ยังคือเจ้าว่าวพี่น้องอืมฮักก็แบบเสือนะพี่น้องนะ
บ่เชื่อนะ คนนี่จะได้มันยามคน
ค่อยมา
จ่อย
ฮอดใส่ละรถปั่นเขานะ
เออเขายังปั่นนี่นี่เลยยังบ่ทันแล้วนี่
ปั่นอยู่ไส
เด้ทางบ้านอันหยังทางไปบ้านน้องผูกนั่นแหละ
หัวไปสิหูเห็นเนาะ
เออ
มาด่วนมาด่วนมาเปลี่ยนใจได้หนึ่งหัว
ทางเวบรรณการนั่นเขาปั่นหันแล้วเขาก็ไป
ด่วนด่วนโพสิมาแล้ว
ไปสิมานะ
ว่ะแต่ก็เด้อเขาไปแต่เช้าแต่พอท่านจะโทรมาเขาไปแต่เช้าแต่พอท่านโทรมา
หัวบ่ได้มานำเขาบ่ได้นี่นะ
โอ้ยมา อ้าผักขาหมุนปะนะ
อ๋อบ่ได้ไป ทางเพื่อทางเพื่อนขี่รถจักรบ่ไหวบ่ไป
ว้ายมาปั่นมาค้นได้นี่นะ
มาไว้ได้ ป้าพี่น้อง สาวหนุ่มๆพี่น้อง
มัดเข่าหั่นเด้
เออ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 
โทรหาก็บ่ติดโอ้ยถ้าว่างาม
หับอยู่ว่าบ่ติดโอ้ยมันช้าจ่อยเอ้ย หับอยู่ว่าบ่ติด
เริ่มมาให้ติบแล้วนี่
โอ้ โอ้เลย มีจีบให้อยู่บนช้าจ่อยนี่
ฮะ
เอาเดียว ไปพอดนี่
โหมันเบิดละ โห
สวัสดีจ้า
แล้วได้มัดเลย
สวยๆพุ่นแหละแต่ฝนบ่ตกกับ ต้นขามกับมัดขึ้นแต่ฝนตกกับ
มา
ลงนี่
เอาเมียนนี่ละ
สวัสดีพี่น้อง
บ่แม่ฮักมาตำลังพี่น้องเนาะ ครับบ่มาเนาะ
มาแต่เช้ายังบ่ฮอด
ฮะ
ฮอดนำทาง
ลังกับมาก่อนกับบริต่างกัน
เรียกว่ามาทำไมไข้กลัวดิ
สะออดพี่น้อง
มาตำลังในมันดูบ่
ผู้จะมาตำลังบ่ได้มัดบ่
เจ้ามาก่อน
โดนอะไรมาก่อนมาได้มา
เออผู้มาก่อนบ่ได้มัดพี่น้องว่าบ่ผิดเด้อพี่น้อง
ว้า
มัด มะม่วงเด้ ข้าเจ้ากู้แล้วล่ะบ่
กูแล้วแล้ว
อืม
โอ้ยเดี๋ยวนี้ข้าวเดียว
ธนานะอะตอบแล้วยิบแอลมัดสบาย
เฮ้ยเนี่ย
ฮะ
มันบ่ยากดอกอันนี้ก็มันอ่อน
สวัสดีป่าลุง
นานเนาะ น้ำมันคือแบบปวดเบิดสักอย่าง
ว่าซักยาแล้ว
จะจะหายจากห้อง
บ้านนั้น
เหมียมุนนายกใจทางว่าว่าว่าเจ้าว่าเจ้าจะหายจากห้องปวด ฉีดยาพี่น้องเอ้ยจากตายโอ้ย ปวดปวดขนาดนี้นะ จะแค้นไข่ หมอกะทอตาเป็นได้สั่นอาการเป็นได้สั่นคือเก่าเลยว่าเจ็บปวดอยู่คือว่า
เก็บเลยได้บ่คือเก่าเลย
กลัวเก่าทั้ง
มันเค้นน้อยบ่จักว่าสั่นหมอมันเนาะโอ้ย
มันบอกให้เพิ่นเอา
หรือว่า
บอกให้เอา
ข้ามว่านนี่เขาเกี่ยวเขาดำข้ามว่านลงปลาทำข้ามว่านนี่ ปลาท่ากับห้อมปลาฮอดเท้ามีฮอดเท้าโอ้ย
มีแต่หญ้าจักไปเกี่ยวหญ้าใส่เจ้าจ่อยบ่
จะจงหัวหน้าว่าจัก
โคตรอีหลี
ป้าฮักเกลียฮักเขาออกเด้อพี่น้อง
มีแต่หญ้า
ขนาดว่าไทยบ่มีหยาเด้
นี่ว่าผ่อนข้าวข้าวต้นออกงอก
ออกเลยเด้
เอางอกเลยเขานะ
เออ
นี่ใช่
นี่นี่คือรังนี่
โอ้ยแรงข่อยนี่ก็ยังออก
วะ
เออ
ออกออก
เออคือออกเนาะคือบ่ได้ใส่น้ำเนาะ
โอ้ยฝนตกตลอดมันก็ถึงตลอด
เนาะแม่นเออ
จะออกงอก
หัวงัวที่ดำมัน
เพียวลงเลย
เอ้ยหน้าเขาจะถุงเขาจะเละอะไรของมันใดเลย
ใส่ แล้วใส่ฉันเคลียร์แล้วมาแล้วอยู่เฮ้ยโอ้ตาลายบ่มวยเนาะ
เนี่ยบาซุกโอ้ยว่าท่านออกว่าท่านออก
เออว่ามันสุดแม่ว่าก็ได้
ท่านออกสุด
เออทองตัวนี้ยังพอแล้วเนาะมันเคลียร์ยังคือ
มันเริ่มเรื่องแล้วได้ตัวเขียวก็ได้
เรือน่ะใส่ใส่
ก็น่า พอดีหมดพายุนะเขา
เบิดพายุพี่น้อง
หมดพายุขนาดนี้ เป็นได้คลิปเจ้าเช่าเขียนชื่อคลิปหรือบ่เดี๋ยวนี้
บ่เขียนเลยมีแต่รถรัวๆเลยไม่เศร้านะ
เจ้าได้ก็บ่ได้เขียนได้เสีย
ซอก
เพิ่นบ่ได้เขียนชื่อคลิปได้เดี๋ยวนี้
บ่ได้สอนแล้วพี่น้อง ห่วงฮู้อยู่เขียนบ่เป็นนะเออ
จัดโลดเพิ่นว่ามันจังบ่ยาก
แม่
ว่าซั่นโลดโลด
มันยังหมู่เขียนให้นะสบายโลดอารมณ์ก็สบายโลด ขันเองเปิดละลายเองโลดสอนทำไม
มันเปิดแล้วได้เองอีก
อืม ว่าหายหมู่เขียนให้มันสอนแล้วพี่น้องตลกเองสบายโลด
การโลดบ่เขียนชื่อก็ได้เจ้าก็เว้าเอา
เออก็ขันอยู่ขันกับเปิด รายได้อยู่
เจ้าก็เว้าเอาชื่อคลิปนะถือบ่ถือก็อย่ามัน
มีบ่
ได้ก็บ่เขียน
อัดเส้นได้อยู่นี่
หาเสียงเฮาน่ะบ่บ่
เอออัดเสียงเอา
มีบ่
บ่จัด
อย่ามันไปทางใหม่นะเฮ้ย
ก็อย่า
บ่สัก
เออ
บ่ซักก็ใครกว่า
ว่าเออก็แม่นยำไปทางใหม่เนาะ
ใครกว่าบ่เขียนจังนี้
มันถือโต
ยำไปทางใหม่ ป้าสเปียนะพุ่น
อันนี้รถ ซื้อคลิปซะจ่อยกับพี่น้องไว้เพิ่นบ่ได้เขียนเด้อคุมื้อนี้เพิ่นเพิ่นว่าบ่อยากให้มันยากผู้ใด
แม่น
โฆษณาสนะให้มันขันเอง
เออขันเอเปิด
ได้ได้ก็ให้เปิดเอง
เปิดเอพี่น้อง
ชื่อคลิปเพิ่นน่ะสิมี เดือนธันวาเดือนตุลา
อืม
เอ๋ได้เลยมาให้มัดเขา
ลงยามใดเป็นเดือนนั้นนั่นนะ
ไปเด้อพี่น้องฝากติดตามช่องสจอยคือกับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พร้อมให้คลิปหน้าสบาย
พ้อกันคลิปหน้าพี่
ฝากกดไลค์
ดี
น้อง
กดแชร์ส่องบ่าวโม่เด้อป่าลุง
สำหรับหมู่พี่น้องสำหรับแม่สำหรับสาวออนนะพี่น้อง ไปละจ้า